จะย่องไปหา แม่นารี เออ เอยขาดนี้ก็อาย ค่อยๆกระเถิบ ขยับไปไกล เออเอยแต่ใจ ไม่กล้า ได้แต่มอง ทำอะไรไม่ได้ นึกสะเทือนเขินอาย เอย ในแววตา เวลาผ่านไปสิบยี่สิบปี ก็ยังสวย ราวกับเทพธิดามาจุติ นึกหวั่นใจ ลูกจะมา อ้าง เอยพบเขา
ณที่สถานถิ่นพักเอ่ย ตำหนักนาง เจ้าเดกมันมาชิดไกล
เสวยอะไรยังเจ้าคะ
เอ่ ย
แบรนด์ไหม
ถามไทยความ
ซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่า
ก็ดีนะ
ดีไหม
พี่ล่ะ
ฉันก็จะนำมาเหวยให้
ท่านพี่เราเสวยอะไรหรือยัง
ถวายถึงที่ ยังเลย
หอมไปนะ
เจ จริงเลยพูดเล่นหรือ
หอมไป
ค่อยๆเยือนค่อยๆย้ำเอ่ย
เปล่า
ไปข้างใน
ข้าพเจ้าจะดูแลทนุถนอมอย่างดี เป็นห่วงเหลือเกิน
เปิดประตูพังย่างเข้าไป เอ้ยกราบบังคม
มาเมื่อไหร่อะลูก
ก็พี่ ขอหอมหน่อย โอว่านวลนาง แม่อย่าเบิ้ลบิดปิดบัง จะหอมปลางควาตาหญิง
ดูหรือตอแหล พี่เอข้าคนนี้ เห็นเขานั่งอยู่ดีๆกระโดดขึ้นไปทำไม
กูโดดขึ้นมานั่งเล่น ก็ก็ไม่เห็นเป็นไร ก็นางสวยสดใส และจะทำไมกูละ พระเจ้าลูกจ๋า เด็ดมาทำไมไม่บอกพระเจ้าพ่อ
ถ้าเสด็จมา
จ้า
แล้วบอกเจ้าพ่อเจ้าแม่ก่อนลูกเด็กกับมันก็คงจะไม่เห็นภาพแบบนี้หรอกเสด็จพ่อลูกเองน่ะโตแล้วไม่ใช่เป็นเด็กเล็กนักอย่างสมัยก่อนทุกวันนี้ลูกมีความสงสัยเสียเหลือเกินที่เสด็จพ่อเสด็จแม่นั้นแซงปิดบังอำพรางต่อหน้าลูกก็แซงคำว่ารักกันดุจสามีภรรยาทั่วไปแต่ลับหลังทีไรมักจะเห็นเสด็จพ่อกราบไหว้เสด็จแม่อยู่เป็นประจำและที่สำคัญที่สุดเหตุไฉนใหญ่กันเสด็จแม่ถึงได้น้ำตานองหน้าอยู่ประจำหรอกพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
แม่มึงร้องไห้ทำไมให้ลูกเห็นเล่า
ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แม่ก็เป็นธรรมดาชีวิตของพ่อชีวิตของแม่อยู่ด้วยกันมาเป็นระยะเวลาเกือบยี่สิบปีจะไม่ให้มีเรื่องโศกเศร้าเสียใจนะคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกพระลูก
จะโศกเศร้าเสียใจมันก็ต้องมีเป็นบางช่วงบางเวลา
กูเสียใจอีหัวค่ำนะกูเสียใจเหลือเกิน
เสียใจทำไม
ฝนตก
ทีหลังคราวหน้าปีหน้าแกให้พี่เจี๊ยบดูเลิกดูวัน
เออว่า
แกไม่ต้องดูแล้วเลิกวันน่ะแกดูทีไรฝนตกทุกทีขนาดจะให้มันเล่นแถวนี้ก็ยังฝนตกตามมาฉันจำได้มีอยู่ปีหนึ่งแกจัดที่ปากสมุทรแถวถิ่นแกตกจนเล่นไม่ได้เลย
เออ เออ
ดีแล้วไปใหญ่เลยใช่ไหม
จ้ะ งั้นกูดูข้างขึ้นไว้แล้ว